สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับ หรือ unboxing นะครับXbox Series S นะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ ก็ตามปกติของตัว Xbox อยู่แล้วที่มันจะไม่มีเวอร์ชั่นของประเทศไทยนะครับ เป็นไม่มีเครื่องของประเทศไทยออกมาเนาะก็จะต้อง นำเข้ามานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึง เพราะว่าความต้องการของตลาดในตอนนี้นะฮะณวันที่ถ่ายเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับทำให้ ของมันขาดเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความต้องการในเมืองไทยเองนะฮะมีความต้องการของ PlayStation นะฮะ5ที่สูงกว่านะครับ PlayStation 5เนาะก็เลยทำให้แบบ ตัวนี้ก็หายากนิดนึงนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นXbox รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เทียบ Generation เท่ากับ PlayStation 5 นะครับ ก็ รุ่น Xbox รุ่นนี้แบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Series X นะครับ กับ Series S นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เนาะนะฮะ Series S เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบเหมือนคล้ายๆรุ่น Slim นะครับของ PlayStation คือขนาดเล็กกว่านะครับสเปคแรงน้อยกว่ารุ่น Series X นะครับ ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวนี้ก็สามารถรันภาพนะฮะที่ได้ที่ ถึง 120 fps นะครับ ตามที่โฆษณาเนาะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันคือเรื่องของการที่มันไม่มีช่องใส่ Blu-ray disc นะครับ คือเป็นดิจิตอล 100%นะฮะขนาด SSD ฮาร์ดดิสก์ข้างในเนี่ยก็ใช้ 512 จิกนะครับ ก็จะน้อยกว่า Series X นะครับ กล่องตัวเกม Xbox ตัวนี้ก็ ขนาดของกล่อง เอ้ยรูปร่างของตัวกล่องเกมมันก็คล้ายๆกับ Xbox One นะครับ ก็จะต่างกันตรงสัญลักษณ์นิดหน่อยเนาะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะ เขียนว่า Power Your Dream นะครับ ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ของ Xbox Series XS นะครับ ก็ตามนี้นะครับที่โฆษณาเอาจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเชื่อมต่อเข้ากับพวกแอปพลิเคชัน Xbox นะครับ Xbox App ในการ register เครื่องในการล็อกอินนะครับ ในการโหลดเกมอะไรพวกนี้ก็จะใช้แอปผ่านแอปได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวชูโรงอีกอย่างหนึ่งคือ ฟังก์ชันของ backward compatibility นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึงใน part รีวิวต่อไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Game Pass นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกาะแกะกล่อง ข้างในดูกันนะครับ ครับ ก็ตัวนี้นะครับหลังจากที่แกะตัวที่เป็นซีลออกเนี่ย ลักษณะการเปิดของกล่องเนี่ยจะเป็นแบบยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมา นี่นะครับ ตัวกล่องเนี่ยไอ้ตรงด้านบนเนี่ยก็จะเขียนว่า Xbox นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นฝาอย่างนี้เนาะนะฮะ แล้วก็ด้านในกล่องเนี่ย ก็จะเปิดมาก็จะเจอตัว Xbox เลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า Power Your Dreams นะครับ ตัวนี้เป็นแถบกระดาษโฆษณาเฉยนะฮะ ยกมาก็จะเป็นตัวเครื่อง Xbox Series S แบบนี้นะครับ ส่วนแผ่นนี้ก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านในนะฮะ ด้านในก็จะเป็นคู่มือเนาะ คู่มือนี้ก็ เหมือนเป็นแบบ instruction เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เกี่ยวกับตัวจอย แล้วก็ตัววิธีการดาวน์โหลด Xbox App สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเป็นตัว Xbox App นะครับ แล้วข้างในนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้มันเอาออกไม่ได้ เอ้ย มันเอาออกได้แต่ว่ามันล็อกค่อนข้างแน่นนะครับ และทีนี้จุดสังเกตจุดหนึ่งที่คนมักจะมองไม่ค่อยเห็นก็คือตรงนี้นะครับ คือถ้าปกติเนี่ยเปิดขึ้นมาก็บางคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อมีแต่เครื่องนะครับ แต่ว่า ปลั๊กมันหายไปไหนหมดเลย จริงๆคือปลั๊กเนี่ยซ่อนเอาไว้ตรงนี้เนาะทำไว้ค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับ ก็เปิดฝาตรงนี้ออก ตรงนี้เนี่ยข้างในก็จะเป็น instruction แบบเต็มนะครับของ Xbox เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอยนะฮะ controller ตัวนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึง ใน ตอนรีวิวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ นอกจากคู่มือที่บอกไปแล้วเนี่ยก็จะมีอีก 2 อย่างนะครับ อันแรกเป็นสาย power cable power cable อันนี้ก็ เป็นชนิดที่อันคือเครื่อง Series S เนี่ยเป็นเครื่องแบบไม่มี power brick นะครับ สายที่ใช้เนี่ยจะเหมือน PlayStation ก็คือ ใช้สายไฟเนี่ยเสียบเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นHDMI นะครับ ที่แถมให้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ part แกะกล่องก็คง ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ